นะครับพี่ขออนุญาตแนะนำตัวเองก่อน พี่ชื่อพี่หมีนะพี่ชื่อเภสัชกรหมีพี่เคยทำงานพี่พี่จบ ที่คณะเภสัชศาสตร์ที่มหิดลแล้วก็จบคณะบริหารธุรกิจที่ธรรมศาสตร์ จบโทนะแล้วก็นี่ภาพบางคนหัวเราะแล้วหน้าคล้ายๆกันเลยใช่ไหมครับ คล้ายๆกัน คือจะเล่าที่มาที่ไป
เมื่อกี้พี่หมีวาดเองหรือเปล่าคะ
อ๋อวาดเองครับ
เมื่อกี้ อ่าลืมแนะนำไปว่าพี่หมีนี่มีความสามารถทั้งทางด้านศาสตร์และศิลป์นะคะพี่หมีนี่แต่งเพลงเพราะด้วยนะคะแล้วพี่หมีก็ยังสามารถวาดภาพตัวเองได้เหมือนจริงมากเหมือนไหมคะ เหมือนพี่หมีไหมเหมือนหล่อไหมคะ ใครพูดว่าไม่หล่อนี่ลำบากนะคะเพราะพี่หมีกำลังสอนว่าจะทำไงให้น้องๆเรียนเก่งใช่ไหมคะ
รู้สึกว่ามันจะคล้ำไปหน่อยนะครับ
ต้องใส่แสงไปนิดนึงค่ะพี่หมีคะ
ครับพี่จะจะบอกว่า ตอนตอนที่พี่เรียนนะครับตอนที่พี่นึกย้อนไปสมัยที่พี่อายุเท่าน้องๆเนี่ยตอนสมัยเข้ามัธยมใหม่ๆตอนนั้นพี่มีเรื่องที่กังวลอยู่ประมาณสักสามเรื่อง เรื่องแรกก็คือว่าตอนตอนนั้นเนี่ยยังตัวเล็กอยู่เลยนะตัวเท่าน้องๆนี่แหละไม่ทราบว่าวันนี้มีมไหนเข้ากันมาบ้างครับมสามมีสูงกว่าอายุกว่านั้นไหมครับมสี่ก็มี
โอ้ ไหนพี่มสี่อยู่ตรงไหนคะ โอ้ ยินดีที่รู้จักเลย
ครับมีมีมมสามอยู่ไหนบ้างครับมสาม
อ่า
อ๋อครับมสองนะครับ เป็นส่วนใหญ่มหนึ่งครับ โอ้เต็มห้องเลย ครับตอนที่พี่เข้ามัธยมใหม่ๆอ่ะตอนนั้นพี่เรียนที่โรงเรียนชื่อโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยอยู่ที่ใต้ครับอยู่ที่จังหวัดสงขลา ตอนนั้นพี่เข้าไปใหม่ๆตัวยังเล็กกระเปียกอยู่เลยครับแล้วก็มีเรื่องที่กังวลอยู่ตอนนั้นคิดอยู่สามเรื่องเรื่องแรกก็คือว่าตอนนั้นมองไปมองไปดูที่พี่ชั้นมปลายครับแล้วกังวลว่าตัวเองเนี่ยจะสูงเท่าพี่คนนั้นไหมนะนั่นเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองที่กังวลก็คือว่าแล้วมันจะมีอะไรสนุกสนุกให้ทำที่โรงเรียนไหมนะ เรื่องที่สามที่สงสัยก็คือว่า ต่อไปเนี่ยเราจะเรียนได้เก่งไหมนะ ไอ้เรื่องเรียนเก่งเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ว่าสงสัยกันมานานแล้วแล้วพอสงสัยอยากรู้เนี่ยมันไม่มีใครสอนให้เราครับไม่มีใครสอนว่าเราจะเรียนเก่งได้ยังไงพี่เคยสงสัยเรื่องนี้แล้วก็เดินเข้าไปในห้องสมุด หนังสือว่าการเรียนยังไงให้เก่งปรากฏว่าเปิดหนังสือได้สักแป๊บหนึ่งเพื่อนก็มาโอ้ยวิรุณ จะเป็นทีมชาติใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวจะเรียนเก่งเกินไปละพอได้ยินอย่างนั้นอ่ะก็ปิดหนังสือปุ๊บเลยแล้วก็ไม่เคย ศึกษามันอีกเลย แต่เรื่องนี้มันยังค้างคาใจอยู่เยอะเพราะว่าจริงๆคือเราเป็นเด็กที่เรียนประมาณว่าปานกลางแค่นั้นเองแต่ว่าทำยังไงที่จะเรียนให้ได้ดีขึ้นนะครับก็เลยสงสัยคือมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปอย่างเงี้ยว่าที่จริงมันมีวิธีการเรียนเก่งหรือเปล่าพี่เปรียบเทียบอย่างเงี้ยว่าถ้าเกิดว่าน้องมีตังค์อยู่หนึ่งแสนบาทแล้วก็น้องเอาเงินไปซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งสเปคใหม่ล่าสุดเลยอาจจะเป็น Pentium Dual Dual Core ทู อะไรเงี้ย แล้วก็อาจจะความจุเร็วมากสามกิกอะไรห้ากิกเอาไปใส่แรมเข้าไปเต็มที่ใส่ฮาร์ดดิสก์ความจุไม่รู้กี่เทราไบต์ ประสิทธิภาพดีมาก แล้วปรากฏว่าน้องลองป้อนข้อมูลเข้าไปในคอมพิวเตอร์ครับ แล้วพิมพ์เข้าไป แล้วก็ปรากฏว่าคอมพิวเตอร์ขึ้นข้อมูลว่า error บนหน้าจอ น้องจะโทษคอมพิวเตอร์ไหมครับว่ามันทำงานได้ไม่ดี
โทษไหมคะ โทษไหมมันขึ้น error มา โทษไหมคะ
จะโทษว่ามันทำงานไม่ดี มันอ่ามันเป็นเครื่องล่าสุดนะ แล้วก็มันเป็นเครื่องที่แบบมูลค่าละเป็นเป็นแสนบาทเลย น้องเสียตังค์ซื้อมันไปแล้วอ่ะน้อยมากครับที่เรามันจะโทษมันว่าเครื่องคอมพิวเตอร์มันไม่ดี คือสิ่งที่สิ่งที่เราจะคิดต่อก็คือว่าเราคงยังใช้งานมันไม่เป็นมั้ง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการก็คือว่าเราต้องการเครื่องมือครับ เราต้องการเครื่องมือในการใช้ หรือไม่ก็ใครสักคนหนึ่งที่มาสอนให้รู้ว่าเราจะใช้คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ยังไง คล้ายๆกันนะครับ กับคอมพิวเตอร์ที่ว่าอยู่ระหว่างหูของสองใบของน้องนะครับ คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ครับ ก็คือสมอง เขาเปรียบเทียบให้ดูเขาบอกว่า ถ้าเกิดว่ามีคนคิดจะสร้างคอมพิวเตอร์ที่มีประสิทธิภาพเท่ากับสมองเราอ่ะ จะต้องใช้คอมพิวเตอร์ที่มันใหญ่ขนาดเกาะสิงคโปร์ซะก่อน ถึงจะประมวลผลได้ขนาดนี้ครับ แต่น้องก็อาจจะสงสัยอีกว่าอ้าวแล้วมันดีขนาดนั้นแล้วเนี่ย แล้วทำไมหนูยังถึงสอบได้ไม่ดีอยู่เลยอ่ะ รู้สึกว่าตัวเองยังโง่อยู่เลย มันก็มีเหตุผลนะครับ ก็คือเหตุผลที่อยู่ตรงนี้เขาบอกว่ามีเด็กบางคนที่เรียนเก่งมากๆ และเด็กหลายคนเรียนได้แค่เฉลี่ยเฉลี่ย เหตุผลมันเป็นเพราะว่าที่จริงแล้วอ่ะเราไม่รู้ว่าเราจะใช้มันยังไงเหมือนคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นเครื่องราคาเป็นแสนนะครับ เพราะฉะนั้นมันเปรียบเทียบง่ายๆครับ เหมือนกับว่าพ่อแม่ของเราญาติพี่น้องของเราคุณครูของเราบอกว่าน้องชื่ออะไรนะ น้องรินนะ ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่ามีครูบอกว่าให้รินไปว่ายน้ำไปว่ายน้ำเดี๋ยวนี้ แล้วว่ายให้ชนะ รินว่ายได้หรือเปล่า
หนูว่ายน้ำเป็นไหมคะก่อนอื่นหนูว่ายน้ำเป็นไหมคะ
ยังยังว่ายน้ำไม่เป็นเลย
หนูได้แต่สวัสดีค่ะ ไม่สามารถว่ายได้
หรือว่าแม้แต่ว่าให้ไปตีเทนนิส แล้วบอกว่าให้ตีให้ชนะ โดยที่เรายังไม่รู้กติกาครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำได้ดีหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเองเนี่ยตอนนี้เราทุกคนเราอยู่ในโรงเรียน ที่จะบอกว่าเรากำลังอยู่ในเกมของการสอบครับ เกมที่ว่ามีกติกาข้อหนึ่งก็คือว่าเราจะต้องเรียนอ่านแล้วก็ท่องจำให้ได้ แล้วก็จากนั้นเนี่ยทำข้อสอบให้ผ่าน เราถึงจะชนะในเกมนี้ โลกตอนนี้มันเป็นอย่างนั้น เพราะว่าเนื่องจากว่ามันมีที่จำกัด จึงต้องมีการแข่งขัน ดังนั้นเราต้องรู้กติกาการการแข่งขันตรงนี้ ซึ่งพี่จะบอกว่าในในต่างประเทศอะครับเขาจะมีสอนกันเรื่องนี้อยู่ ยกตัวอย่างภาพนี้ อย่างเช่นเขามีแบบการสอนเรื่องของว่าการเรียนแบบเร่งรัด การเรียนแบบใช้พวกหลักสูตร เอ็น แอล พี หรือการใช้แบบสมองทั้งสองซีกในการเรียนนี่พี่เกิดมาอย่างนี้ก็คือว่าที่จริงแล้วเขาบอกว่าคนเราอะเปลี่ยนแปลงได้ พี่จะบอกว่าไม่ว่าน้องตอนนี้จะเรียนเก่งได้ดีขนาดไหนอาจจะเป็นเรียนกลางๆ หรือว่าบางคนอาจจะเรียนแย่ หรือบางคนอาจจะเรียนได้ดีมาก แต่ว่าทุกคนเปลี่ยนแปลงได้ เปลี่ยนแปลงได้จริงๆ พี่ยกตัวอย่างนะง่ายๆ อย่างเช่นชีวิตของคนคนนี้ คนคนนี้พูดได้ตอนอายุสี่ขวบ อ่านหนังสือออกตอนอายุแปดขวบ เคยถูกไล่ออกจากโรงเรียน เพราะว่าเรียนไม่เก่ง แล้วก็เขาเคยสอบเอ็นไม่ติดด้วย สอบโรงเรียนอาชีวะไม่ติด แล้วก็อาจารย์เคยบอกว่าคนคนนี้สมองช้าไม่ชอบสังคม หวังล่องลอยตามเรื่องนะครับ ตอนที่เขาจบปริญญา เขาตกงานอยู่สองปี แล้วเกือบไปทำงานเป็นคนขายประกัน แล้วตอนที่เขาทำงานไปได้สามปี เขาตีพิมพ์งานวิจัยออกมาห้าชิ้น แล้วก็หนึ่งในชิ้นนั้นน่ะเป็นงานที่ทำให้เขาได้โนเบลสาขาฟิสิกส์ แต่ว่างานวิจัยห้าชิ้นนั้นน่ะตอนที่ส่งไปถูกดองไว้อยู่ห้าเดือน กว่าจะมีคนมาเห็นงานเขาแล้วก็เห็นว่ามันสำคัญ คนคนนี้ชื่อว่าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์
อ่ารู้จักกันไหมคะ เขาเป็น
ก็คือ